สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและนักศึกษาคะรายการที่ท่านกำลังรับฟังอยู่ในขณะนี้เป็นรายการเพื่อการศึกษาประกอบชีวิชา สี่หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง กฎหมายแพ่งสามครอบครัวมรดกของสาขาวิชานิติศาสตร์ วันนี้จะนำมาเสนอเรื่องการเลิกจากการเป็นสามีภริยาค่ะซึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะคะเราจะมาดูกันว่าการสมรสที่เป็นโมฆะนะคะกับการสมรสที่เป็นโมฆียะนี้แตกต่างกันอย่างไรรวมทั้งการสมรสที่สิ้นสุดลงด้วยความตายและการหย่าและต่อด้วยผลของการหย่าซึ่งประเด็นที่ได้กล่าวมานี้นะคะมีความสำคัญอย่างยิ่งเกี่ยวกับชื่อวิชานี้ค่ะซึ่งท่านวิทยากรที่จะมาบรรยายให้เราได้ฟังนะคะท่านคือรองศาสตราจารย์ศิริศักดิ์สุภมนตรีอาจารย์ประจำสาขาวิชานิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชตอนนี้ท่านพร้อมแล้วที่จะบรรยายค่ะ
ครับสาระที่จะคุยกันวันนี้คงเป็นเรื่องของการเลิกจากการเป็นสามีภริยานะครับ นั้นในทางกฎหมายนั้นเราทราบอยู่แล้วว่าการเป็นสามีภรรยานั้นที่จะชอบด้วยกฎหมายก็คือต้องจดทะเบียนสมรสนะครับ ทีนี้การจดทะเบียนสมรสเนี่ยหรือว่าการสมรส มันก็จะมีปัญหานะครับที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ว่าบางกรณีเนี่ย กฎหมายถือว่าการสมรสนั้นตกเป็นโมฆะ หรือบางกรณีนั้นกฎหมายกำหนดว่าการสมรสนั้นเป็นโมฆียะ ดังนั้นการเลิกจากการเป็นสามีภรรยาจึงต้องมาดูในเรื่องของการสมรสที่เป็นโมฆะหรือว่าการสมรสที่เป็นโมฆียะก่อนว่ามีกรณีไหนบ้างและผลทางกฎหมายเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับและเราจึงจะไปดูกรณีที่การสมรสโดยชอบโดยกฎหมายมันจะสิ้นสุดลงด้วยกรณีไหนบ้างและความสัมพันธ์นะครับในส่วนของทรัพย์สินระหว่างกันต่างๆเหล่านั้นนะครับในเรื่องของการสิ้นสุดการสมรสต่างๆเหล่านั้นจะมีผลอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นการสิ้นสุดด้วยความตายหรือว่าการหย่าก็ตามนะครับในการหย่าก็จะมีทั้งสองกรณีทั้งโดยความยินยอมกับหย่าโดย ฟ้องศาลเนี่ยนะครับส่วนแรกคงต้องมาดูนะครับว่าการสมรสที่เป็นโมฆะนะครับการสมรสที่เป็นโมฆะนั้นถ้าถ้าดูสภาพของการสมรสนั้นเนี่ย ในตัวของมันเองนั้นมันค่อนข้างที่จะบอกลำบากนะครับว่ามันมันจะมีผลอยู่หรือไม่นะครับเพียงแต่ว่าการสมรสที่เป็นโมฆะนั้นเนี่ยการกล่าวอ้างนะครับก็คือสามารถที่จะกล่าวอ้างได้บางกรณีนะครับเช่นกรณีที่สมรสในขณะที่มีคู่สมรสอยู่หรือที่เรียกว่าสมรสซ้อนเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ในการที่จะดำเนินการเกี่ยวกับการสมรสที่ที่เป็นโมฆะตรงนั้นได้ก็คือการกล่าวอ้างเอาความเป็นโมฆะตรงนั้นได้เลย แต่กรณีที่เป็นโมฆะด้วยเหตุอื่นเนี่ยนะครับรวมทั้งการสมรสซ้อนตรงนี้ด้วยเนี่ยก็ สามารถที่จะร้องขอต่อศาลนะครับให้ศาลพิพากษาว่าการสมรสนั้นเป็นโมฆะ นั่นหมายความว่าโดยหลักแล้วเนี่ยจะต้องยืนยันว่าให้ศาลเป็นคนบอกว่าการสมรสนี้เป็นโมฆะนะถึงจะสามารถเอาไปใช้หรือว่าไปอ้างกับคนอื่นได้ นี่นี่คือในเรื่องของการสมรสที่เป็นโมฆะนะครับ ทีนี้สาเหตุนะครับของการสมรสที่จะตกเป็นโมฆะเนี่ยมันมีกรณีไหนบ้างนะครับซึ่งกฎหมายก็คงจะดูในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับระหว่างบุคคลหรือว่าผลที่จะเกิดมาจากการสมรสต่างๆเหล่านั้นนะครับว่าเป็นยังไงนะครับซึ่งในกรณีแรกเนี่ยเขาบอกว่าการสมรสกับบุคคลนะครับคู่สมรสที่เป็นคนวิกลจริตหรือเป็นคนไร้ความสามารถกรณีนี้เป็นสาเหตุนะฮะที่ทำให้การสมรสนั้นตกเป็นโมฆะ นะครับ กับอีกกรณีหนึ่งก็คือการสมรสกับญาติสืบสายโลหิตโดยตรงเนี่ยนะสายปู่ย่าตายายลงมาลูกหลานเหลนลื่นเนี่ย การสมรสในสายสายโลหิตโดยตรงในนี้กฎหมายก็ถือว่า มันจะทำให้พันธุกรรมเสียไปหรือไงทำนองนี้นะครับก็ทำให้การสมรสตรงนี้กฎหมายถือว่าตกเป็นโมฆะรวมทั้งการสมรสในระหว่างพี่น้องด้วยกันเอง ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันพี่น้องร่วมบิดาหรือมารดาเดียวกันอย่างหนึ่งอย่างใดก็ตามตรงนี้ก็จะมีเหตุที่ทำให้กฎหมายถือว่าการสมรสนั้นเป็นโมฆะนะครับ กับกรณีที่สามการสมรสโดยในขณะที่คู่สมรสนั้นเนี่ยมีคู่สมรสอยู่แล้วหรือที่ว่าที่เรียกว่าการสมรสซ้อนเนี่ยนะครับในการสมรสซ้อนเช่น ก็คือไปมีสมมติว่าพูดง่ายๆไปมีภรรยาน้อยนะครับแล้วก็ไปจดทะเบียนสมรสด้วยนะครับเพราะนั้นกรณีที่มี ภรรยาอยู่แล้วแล้วไปจดทะเบียนสมรส กับคนอื่นอีกตรงนี้กฎหมายถือว่าเป็นการสมรสซ้อนนะครับซึ่งเป็นเหตุให้การสมรสนั้นตกเป็นโมฆะเช่นเดียวกันนะครับ และกรณีสุดท้ายเหตุของการสมรสที่เป็นโมฆะนั่นก็คือชายหรือหญิงนั้นไม่ได้ไม่ได้ยินยอมในการที่จะสมรสจะด้วยถูกบังคับด้วยกรณีใดก็ตามเนี่ยกฎหมายถือว่าการสมรสเนี่ยตกเป็นโมฆะ นี่คือเหตุเหตุของการสมรสเป็นโมฆะก็จะมีสี่กรณีตรงนี้นะครับเพราะนั้นสมรสกันกับคนวิกลจริตหรือคนไร้ความสามารถนะครับสมรสกับญาติสมรสโดยที่มีคู่สมรสอยู่แล้วแล้วก็ชายหรือหญิงนั้นไม่ได้ยินยอม ทีนี้พอการสมรสนี้เป็นโมฆะถามว่าแล้วจะทำยังไงกับการสมรสที่เป็นโมฆะตรงนี้โดยหลักนั้นก็คือจะต้องร้องขอต่อศาลเนี่ยนะครับเพื่อให้ศาลพิพากษาว่าการสมรสทั้งสี่กรณีเนี่ยที่แม้แต่กฎหมายเขียนเอาไว้แล้วนี่ก็ตามเนี่ยแต่ต้องให้ศาลเป็นคนบอกว่าเนี่ยการสมรสนี้เป็นโมฆะให้ศาลเป็นคนบอกจึงจะเอาไปใช้ในการที่จะยืนยันกับคนอื่นได้ ยกเว้นกรณีที่เป็นการสมรสซ้อนหรือว่าสมรสในขณะที่มีคู่สมรสอยู่แล้วเนี่ยกรณีนี้สามารถที่จะให้ใช้สิทธิ์อีกกรณีหนึ่งก็คือสามารถกล่าวอ้างเองได้เลยสำหรับผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยสามารถที่จะกล่าวอ้างตรงนี้ได้ กล่าวอ้างได้นั้นหมายถึงอะไรกล่าวอ้างได้นั้นก็คือกรณีที่ การสมรสซ้อนเนี่ยเราจะเห็นหลักฐานที่มันปรากฏทางทะเบียน นะครับหลักฐานที่ปรากฏทางทะเบียนนั้นก็คือ จดทะเบียนสมรสกันในกับนางกอนะครับวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็มาจดทะเบียนสมรสกับนางขอนะครับ จะเป็นวันที่เท่าไหร่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยยี่สิบนั้นตัวหลักฐานตรงนี้มันยืนยันชัดอยู่แล้วนั้นไอ้ตัวหลักเกณฑ์ในเรื่องของการสมรสซ้อนนี่กฎหมายจึงบอกว่าสามารถที่จะกล่าวอ้างได้เลยนะครับเอาหลักฐานนั้นมาดูก็เห็นแล้วนะครับว่าใครจดทะเบียนสมรสก่อนก็ดูตัวทะเบียนนั้นเป็นตัวหลัก กฎหมายจึงยอมให้สามารถที่จะผู้มีส่วนได้เสียนั้นสามารถที่จะกล่าวอ้างได้นะครับแต่ถ้าเป็นกรณีที่จะฟ้องก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับแต่การฟ้องนั้นเนี่ยผู้มีส่วนได้เสียในการที่จะฟ้องนะครับบุคคลที่จะสามารถกล่าวอ้างหรือฟ้องได้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นใครบ้างล่ะ หนึ่งคู่สมรสนะครับสองบิดามารดาของคู่สมรสตรงนั้นหรือว่าผู้สืบสันดานของคู่สมรสนะครับในการที่จะฟ้องนะฮะหรือว่ากล่าวอ้างในในส่วนกรณีที่ถ้าเป็นการกล่าวอ้างเนี่ยต้องคู่สมรสนั้นเป็นคนกล่าวอ้างนะครับ ทีนี้ถ้ากรณีที่ผู้มีส่วนได้เสียอื่นในการที่จะฟ้องเนี่ยจะต้องเป็นกรณีที่ไม่มีคู่สมรสไม่มีบิดามารดาไม่มีผู้สืบสันดานจึงจะสามารถที่จะ นำมา ฟ้องนะครับต่อศาลนำมาร้องขอต่อศาลได้แต่ถ้ามีบุคคลดังกล่าวแล้วเขาไม่ใช้สิทธิ์เนี่ยผู้มีส่วนได้เสียอื่นก็ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปใช้นะครับ อันนี้อันนี้คือคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับกับในส่วนของการสมรสที่เป็นโมฆะทีนี้ในตัว เราบอกเราบอกว่ามันจะเป็นโมฆะต่อเมื่อศาลศาลได้ได้พิพากษาให้การสมรสมันเป็นโมฆะและผลของมันก็คือมันเสียเปล่ามาแต่แรก นั้นผลของการสมรสทั้งการสมรสเป็นเป็นที่เป็นโมฆะตรงนี้มันไม่มีผลทางกฎหมาย นะครับมันไม่มีผลทางกฎหมายเพียงแต่ว่ามันรอเวลาว่าให้ให้ศาลเนี่ยรอรอเวลาการกล่าวอ้างหรือว่ารอเวลาให้ศาลเนี่ยมาพิพากษาให้ให้การสมรสมันเป็นโมฆะเท่านั้นเองนะครับอันนั้นผลของมันจึงเท่ากับไม่มีการไม่มีการสมรสต่างๆเหล่านั้นเกิดขึ้นเสียเปล่ามาแต่แรกเหมือนกันนะครับอันนั้นตัว คำพิพากษาของศาลที่พิพากษาแล้วว่าการสมรสเป็นโมฆะเนี่ยนะครับกฎหมายก็บอกว่าให้ให้ศาลเนี่ยแจ้งไปยังนายทะเบียนเพื่อให้นายทะเบียนนั้นจดความเป็นโมฆะไว้ในทะเบียนด้วยเพื่อให้ทุกคนได้ได้รับทราบนะครับอันนี้ก็เป็นผลนะฮะทีนี้ไอ้ตัวสถานะ ในขณะที่สมมติว่าสมรสซ้อนไปนะครับมีสมรสกับนางกอแล้วก็มาสมรสกับนางขอในขณะที่มันซ้อนอยู่เนี่ย โดยที่ยังไม่มีการกล่าวอ้างหรือไม่มีการร้องขอต่อศาลให้ศาลพิพากษาเพื่อให้เพิกถอนการสมรสเนี่ยให้การให้การสมรสเป็นโมฆะตรงเนี้ย สถานะตรงนั้นก็บอกว่ามันไม่ก่อให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยา ตรงนี้ไม่ไม่ไม่มีจะไปเป็นทรัพย์ส่วนสินส่วนตัวจะเป็นสินสมรสต่างๆเหล่านั้นกฎหมายบอกตรงนี้ไม่มีไม่มีผลในการที่ไปผูกพันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในผลที่ไม่ผูกพันเนี่ย กฎหมายบอกไว้ว่าจะไม่กระทบต่อสิทธิของบุตรที่เกิดมาในขณะนั้นถือว่าเป็นบุตรที่ชอบโดยกฎหมายในขณะถ้าตราบใดศาลยังไม่มีคำพิพากษาให้การสมรสเป็นโมฆะเนี่ยบุตรที่เกิดมาในระหว่างนั้นเนี่ยก็ถือเป็นบุตรที่ชอบโดยกฎหมายก็ไม่กระทบถึงสิทธิของเด็กและก็ไม่กระทบถึงสิทธิของบุคคลภายนอกผู้ทำการโดยสุจริตด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือสิ่งที่กฎหมายกำหนดเอาไว้นะครับในเรื่องของเอ่อการสมรสที่เป็นโมฆะนะครับ นั่นคือเหตุหนึ่งนะครับ ทีนี้อีกกรณีหนึ่งก็คือการสมรสที่เป็นโมฆียะ การสมรสที่เป็นโมฆียะเนี่ยจะต่าง กับการสมรสที่เป็นโมฆะ เพราะว่าการสมรสที่เป็นโมฆียะเนี่ยกฎหมายบอกว่าการสมรสนั้นเนี่ยสมบูรณ์ นะครับภายใต้สิทธิ์ของบุคคลที่ที่ได้ทำการสมรสตรงนี้สามารถใช้สิทธิ์ในการที่จะร้องขอนะครับร้องขอต่อศาลให้ให้พิพากษาให้เพิกถอน จะเห็นได้ว่าถ้อยคำนั้นใช้ต่างกันนะครับว่าในส่วนของโมฆะนั้นนะร้องขอต่อศาลให้ศาลพิพากษาให้การสมรสนั้นเป็นโมฆะ เหมือนกับเป็นการยืนยันนะครับว่าการสมรสนั้นเป็นโมฆะแต่ส่วนการสมรสที่เป็นโมฆียะเนี่ยผลมันเนี่ยการสมรสมันเกิดภายใต้สิทธิ์ในการที่จะ ร้องขอต่อศาลเนี่ยให้ศาลพิพากษาให้เพิกถอนการสมรส เพราะว่าการสมรสอาจจะเกิดขึ้นจากการเข้าใจผิดการข่มขู่อะไรต่างๆก็สุดแล้วแต่พิพากษาให้เพิกถอนการสมรสนั่นหมายความว่าการสมรสนั้นมันมีผล จึงพิพากษาให้เพิกถอน ซึ่งจะทำให้การสมรสที่มันมีผลที่ที่มีเอ่อเกิดขึ้นจากมูลเหตุของโมฆียะเนี่ยมันสิ้นสุดลงเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะต่างกับการสมรสที่เป็นโมฆะนะครับทีนี้เรามาดูเหตุว่าการสมรสที่เป็นโมฆียะนี่มีอะไรบ้างตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ จากที่เราทราบแล้วนะครับว่าการสมรสนะครับกฎหมายกำหนดไว้ว่าในเรื่องของอายุเนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่าสิบเจ็ดปีบริบูรณ์ทั้งชายและหญิงนะครับเพราะฉะนั้นการสมรสที่เป็นโมฆียะนั้นเนี่ยถ้าการสมรสนั้นโดยที่ชายและหญิงนั้นอายุไม่ถึงสิบเจ็ดปีนะครับอายุไม่ถึงสิบเจ็ดปีเนี่ยก็ทำให้การสมรสนั้นตกเป็นโมฆียะ หรือกรณีที่สมรสโดยสำคัญผิด สำคัญผิดนั้นก็ต้องต้องมีผลถึงการที่ถ้าถ้าเป็นถ้าไม่ใช่คนนี้ก็จะไม่แต่งงานด้วยอะไรต่างๆก็สุดแล้วแต่ หรือเหตุเพราะกลฉ้อฉลที่ถึงขนาดก็คือถ้าไม่มีการถูกหลอกนะครับก็จะไม่ทำการสมรสด้วยนะฮะ ทั้งนี้เว้นแต่บุคคลภายนอกเป็นผู้หลอกและคู่กรณีนั้นไม่รู้อันนี้ก็ไม่ถือว่าการสมรสนั้น ถึงถึงขนาดนะครับที่จะเป็นกลฉ้อฉลทำให้การสมรสนั้นตกเป็นโมฆียะ หรือถูกข่มขู่ข่มขู่ก็ต้องเป็นภัยที่ที่กลัวนะครับจนทำให้บุคคลนั้นเนี่ยยอมทำการสมรสได้ด้วยนะครับ และอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่ ผู้เยาว์นะครับที่ทำการสมรสนั้นเนี่ย ไม่ได้รับความยินยอมจาก ผู้แทนโดยชอบธรรมหรือผู้ที่มีอำนาจในการที่ให้ความยินยอมในการสมรสตรงนั้น เพราะบุคคลถ้ายังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยถ้าจะสมรสอายุเกินสิบเจ็ดปีขึ้นมาตั้งแต่สิบเจ็ดปีขึ้นมาก็จะได้รับความยินยอมตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ เพราะฉะนั้นในในห้าเหตุตรงนี้ที่จะมีผลทำให้การสมรสนั้นตกเป็นโมฆียะ อันนี้ผลของโมฆียะนั้นก็คือนิติกรรมนั้นเนี่ยมันมีผลสมบูรณ์จนกว่าศาลจะพิพากษาให้เพิกถอนการสมรส จึงจะทำให้การสมรสนั้นสิ้นสุดลงนะครับ ดังนั้นในส่วนตรงนี้นะครับว่าเมื่อศาลพิพากษาแล้วนะครับถือว่าสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ก็สิ้นสุดลงเมื่อคำพิพากษาถึงที่สุด นะครับ ว่าการสมรสนั้น นะครับให้สิ้นเอ่อการให้ให้เพิกถอนการสมรสตรงนี้นะครับ เมื่อคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วนั่นก็ถือว่าการสมรสนั้นสิ้นสุดลงณเวลานั้นนะครับแต่ทั้งนี้เขาบอกว่าไม่เสื่อมสิทธิ์กับบุคคลภายนอกนะครับ นั้นบุคคลภายนอกที่ได้มากระทำการอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็จะไม่กระทบถึงสิทธิ์ของบุคคลภายนั้นบุคคลนั้นนะครับเว้นแต่ว่าจะได้จดทะเบียนในการที่จะเพิกถอนตรงนี้แล้วนะครับจึงจะ ถือว่า บุคคลภายนอกจะไม่ได้รับการคุ้มครองนะครับ นั้นนี่คือนี่คือเหตุนะครับแล้วก็สถานะของการสมรสที่เป็นโมฆียะนะครับทีนี้การสมรสที่เป็นโมฆียะเนี่ยนะครับว่าเขาบอกว่า สาเหตุในการที่จะทำให้การสมรสนั้นเนี่ยมันมัน ใช้สิทธิ์ในการที่จะให้ศาลพิพากษาให้เพิกถอนตรงนี้ มันจะมีระยะเวลานะครับว่าถ้าเป็นเรื่องของการสำคัญผิดเนี่ยเขาบอกว่าต้องภายในเก้าสิบวันนะครับนับแต่วันที่สมรสนะครับ อันนั้นถ้าสมรสไปแล้วเก้าสิบวันนั้นยังไม่มีการใช้สิทธิ์ในการเพิกตรงนี้ไม่สามารถที่จะร้องขอต่อศาลให้เพิกถอนการสมรสได้นะครับการข่มขู่ก็ก็เช่นเดียวกันนะฮะช่วงหนึ่งปีนับแต่พ้นจากการข่มขู่ หรือกลฉ้อฉลก็เก้าสิบวันนับแต่วันได้รู้ถึงกลฉ้อฉลตรงนั้น หรือไม่เกินหนึ่งปีนับแต่วันมีการสมรส ในการสมรสเนื่องจากว่ามันการสมรสมันมันเดินหน้าต่อไปมันมีความสัมพันธ์ในเรื่องทรัพย์สินอะไรระหว่างกันต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันจึงทำให้กฎหมายกำหนดระยะเวลาในการที่ใช้สิทธิ์ในการเพิกถอนตรงนี้นะครับอันนั้นนี่คือสิ่งที่ กฎหมายกำหนดเอาไว้นะครับว่าสามารถที่จะใช้สิทธิ์นะครับนั้นบุคคลผู้มีส่วนได้เสียนะครับก็สามารถที่จะ ร้องขอนะครับต่อศาลในกรณีทั้งในส่วนของ ผู้เยาว์นะครับหรือว่ากรณีที่ไม่ได้รับความยินยอมตรงนี้นะครับแต่กรณีสำคัญผิดนั้นก็ต้องเป็นตัวบุคคลนั้นเองกลกลฉ้อฉลก็ต้องเป็นตัวบุคคลนั้นเองข่มขู่ก็ต้องเป็นบุคคลนั้นเองนะครับ ทีนี้ในความสัมพันธ์นะครับในความสัมพันธ์นั้นถ้าในเรื่องส่วนตัวนั้นก็คือบุตร นะที่เกิดขึ้นมาในขณะที่การสมรสยังมีอยู่นั้นก่อนที่ศาลจะมีคำพิพากษาเพิกถอนเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับให้รวมถึงเด็กที่เกิดมานะครับหลังสามร้อยสิบวันนับแต่มีคำพิพากษาตรงนั้นด้วยนะครับ ทรัพย์สินในเรื่องของทรัพย์สินก็ให้นำเอาในเรื่องของการแบ่งทรัพย์สินระหว่างการหย่าเนี่ยเอามาใช้บังคับโดยอนุโลมเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ในการที่จะรับมรดกซึ่งกันและกันก่อนที่ศาลจะมีคำพิพากษาให้เพิกถอนนะครับ นี่นี่คือผลของการสมรสที่เป็นโมฆียะนะครับที่ศาลได้มีคำพิพากษาให้เพิกถอนแล้วนะครับ อันนั้นนั่นคือสองเหตุนะครับที่การสมรสที่เป็นโมฆะกับโมฆียะ ทีนี้กรณี กลับมาดูว่านอกจากสองเหตุตรงนั้นแล้วเนี่ยการสมรสถ้าจดทะเบียนอย่างถูกต้องแล้ว การสมรสนั้นจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่นะครับก็จะมีสองสาเหตุนะครับก็คือสิ้นสุดลงด้วยความตาย กับการสิ้นสุดลงด้วยการหย่า นะครับดังนั้นความตายนั้นเนี่ยในทางกฎหมายแล้วกำหนดไว้ว่าว่าความตายนั้นก็คือความตายโดยธรรมดานะครับไม่รวมการตายที่มีผลทางกฎหมายก็คือสาบสูญ สาบสูญนั้นเนี่ยนะครับไม่ถือว่าทำให้การสมรสสิ้นสุดนะครับอันนี้นักศึกษาต้องจำเลยนะครับ เป็นเพียงเหตุฟ้องหย่าหนึ่งในเหตุฟ้องหย่าตามมาตราพันหนึ่งไอ้พันห้าร้อยสิบหกเท่านั้นเอง นะครับ อันนั้นการตายจึงทำให้การสมรสนั้นสิ้นสุดแต่การตายนั้นต้องเป็นการตายเฉพาะกรณีที่ตายโดยโดยสภาพของบุคคลสิ้นสุดลงไปเท่านั้นเองไม่รวมไม่รวมสาบสูญนะครับ กับอีกกรณีหนึ่งก็คือการสิ้นสุดสมรสด้วยการหย่าการหย่าก็จะมีสองกรณีคือหย่าด้วยความยินยอม กับต้องฟ้องหย่าถ้าเมื่อไหร่ตกลงกันเองยอมหย่าอันนั้นก็จบไปแต่ต้องไปทำ ดำเนินการตามที่กฎหมายกำหนดคือต้องมีหนังสือนะครับหย่าพร้อมทั้งมีพยานสองคนลงลายมือชื่อรับรอง แล้วก็ไปจดทะเบียนหย่าด้วยเนื่องจากว่าการจดทะเบียนสมรสนั้นต้องมีแล้วก็จดทะเบียนหย่าก็ต้องมีการจดทะเบียนเช่นเดียวกัน แต่ถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ยินยอมนะครับก็ต้องไปหาเหตุในในที่กฎหมายกำหนดไว้ในมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก ตรงนี้สิบกว่าเหตุตรงนี้นะฮะเป็นเหตุย่อยอะไรต่างๆอยู่นั้นเนี่ย ถ้ามีเหตุอย่างหนึ่งอย่างใดที่กฎหมายกำหนดไว้ในมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก นั้นจึงจะสามารถฟ้องหย่าได้ แต่ถ้าไม่มีเหตุในนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถฟ้องหย่าได้นะครับเหตุฟ้องหย่าตรงนั้นก็จะมีเช่นในเรื่องของเป็นชู้กันนะครับชายชายหรือหญิงเป็นชู้นะครับประพฤติชั่วร้ายแรงทำร้ายร่างกายทิ้งร้างสาบสูญสิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ก็ไปดูสาเหตุตรงนั้นนะครับถ้าเข้าเหตุเหตุหนึ่งเหตุใดก็สามารถที่จะฟ้องหย่าได้นะครับอันนั้นนี่คือคือสิ่งที่กฎหมายกำหนดเอาไว้นะครับ อันนั้นเมื่อหย่าจากกันแล้วนะครับ หย่าจากกันแล้วเนี่ยผลของการหย่านั้นเป็นอย่างไรก็ต้องมาดูในเรื่องของทรัพย์สินทรัพย์สินก็แบ่งกันไปในเรื่องของสินส่วนตัวของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็แบ่งไปนะครับสินสมรสก็แบ่งกันครึ่งไปนี่ก็ต้องรับผิดชอบร่วมกัน ในเรื่องของบุตรบุตรนั้นก็สิทธิหน้าที่ในการที่จะใช้สิทธิในการปกครองเด็กนั้นเป็นของใครบางกรณีที่ต้องมีค่าอุปการะเลี้ยงดูใครจะเป็นคนจ่ายรับผิดชอบในส่วนของสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปนะครับหรือจะมีในเรื่องของค่าทดแทนบางกรณีที่กฎหมายกำหนดนะครับหรือว่าค่าเลี้ยงชีพ ต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่กฎหมายกำหนดเอาไว้นะครับว่าสามารถที่จะใช้สิทธิ์ต่างๆเหล่านั้นได้นะครับตามเหตุตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดเอาไว้นะครับ อันนั้นในเรื่องของการเลิกจากการเป็นสามีภรรยาจึงมีทั้งกรณีที่การสมรสที่เป็นโมฆะการสมรสที่เป็นโมฆียะแล้วก็การสิ้นสุดการสมรสด้วยการตายด้วยการหย่านะครับเมื่อหย่าไปแล้วก็แบ่งทรัพย์สินกันไปเรื่องการบุตรใครจะดูแลเรื่อง ค่าอุปการะเลี้ยงดูนะครับค่าทดแทนค่าเลี้ยงชีพนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้คือ ภาพทั้งหมดนะครับของ การเลิกจากการเป็นสามีภรรยาซึ่งกันและกันครับตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้
นักศึกษาก็ได้รับทราบรายละเอียดเกี่ยวกับที่เรื่องของการเลิกจากการเป็นสามีภรรยาจากท่านอาจารย์ศิริศักดิ์สุภาพมนตรีแล้วนะคะ รายการนี้ต้องขอบคุณรองศาสตราจารย์ศิริศักดิ์สุภาพมนตรีเป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรค่ะ สุภาพรช่างเริญกุลประสานงานจัดทำบทและกำกับรายการกอลาพิพัฒน์จำเริญกุลควบคุมเสียงรองศาสตราจารย์สาธิตวิมลคุณารักษ์ควบคุมการผลิตรายการและดิฉันอุดมศรีทรัพย์มนันท์ดำเนินรายการค่ะพบกันใหม่ในรายการหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ